สวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้ กำลังเดินทาง ไป ใกล้ไปไหม ไปรับจ็อบนะตอนนี้ฝนตกทั้งอาทิตย์เลย ไม่ได้ทำการเกษตรเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้ไปขุดอ่า แก่นตะวันเลยอะ่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะแล้วก็ หนาวตอนนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะก็ ต่ำกว่าไม่ได้ดูองศาเลยอะแต่ก็ ยังไม่เย็นมากยังไม่ต่ำกว่าสิบองศานะ ตอนนี้กางก็กำลังเดินไป จะไปรับจ็อบนะรับจ็อบรับจ็อบนวดนะ มีลูกค้าที่เป็นเพื่อนแม่สามีเนี่ยแหละเขาชอบนวดไง นานๆเขาจะเรียกไปนวดสักทีนะ นี่ตอนนี้บรรยากาศก็ ฝนตกด้วยนะแล้วก็ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีใน ภูมิภาคล่างๆนี่แล้วนะคะ ภูมิภาคพื้นพื้นดินอะปกติจะ บนภูเขาใช่ไหม ก็เดินไปประมาณห้านาที โอเค ไม่มีอะไรทำก็ มาคุยกับเพื่อนเล่นๆนะ เดี๋ยวให้ดูทาง โอเคนี่ค่ะก็เป็น ทาง ไป ในหมู่บ้าน ตรงนี้แหละเอ้ยเหนื่อย เดินนิดหน่อยก็เหนื่อยเดินนี้ไม่ค่อยได้เดินนะเพื่อน ต้องเดินมั่งแหละถึงจะ ฝนตก อากาศหนาวเราต้องเดินนะออกกำลังกาย นั้นก็จะ ป่วยเนาะ เส้นยึด โอ้ยหนาวใส่เสื้อมาผิดประเภท ไม่เป็นไร ใกล้ถึงแล้วนี่เลี้ยวข้างหน้านั่นเพื่อน เลี้ยวข้างหน้านี้นะ ไม่ไม่ได้เอาไอ้นั่นมาเนาะ เอา เรียกอะไร อ่า เซลฟี่ นี่ค่ะบ้านตรงนี้นะ โอ้ เสียงการ้อง บ้านตรงนี้ก็จะแบบว่า อันนี้มากเลย ขยันมากบ้านเนี้ยนะ สามีแกก็ขยันแกก็ขยันนะ นี่บ้านนี้นะคะ วิวตรงนี้จะสวยมากแกบอกว่า มองไปตรงภูเขาน่ะ สวยมากแกแค่คุยอย่างนี้เนาะ กันก็บอกว่าดีจัง สวยจริงนะเห็นไหม นะวิวหลังเขานะ รับจบโอเคใกล้ถึงละ เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เนาะ วิดีโอสั้นๆ เอใกล้ถึงแกจะจัดดอกไม้แบบสวยมาก ให้โกเมงกุดาไซ โกเมงกุดาไซ ว้าวว้าว ถ่ายนะแอบถ่ายอันนี้ดอกไม้ก็จะสวย นี่ตอนนี้มันหนาวแล้ว ตอนนู้นก็จะมีเห็ด เห็ดนะฟาร์มเห็ด ชิตาเกะของแก